ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ติดตามรายการ มุมการเมือง รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน
มาลาว่าที่ผู้สมัครสส เขตสองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
ขอสวัสดี พี่น้อง รวมไทยสร้างชาติทุกท่านครับ ครับผมดร.ศิรวัชโชติ รัตนมาลานะครับ ผู้สมัครเขตสองจังหวัดปัตตานี ก็สำหรับผมก็บางท่านทุกคนในนี้น่าจะรู้จักนะครับครั้งที่แล้วนะครับขึ้นเวที เบอร์สิบเก้า เกือบ ชนะ แต่วันนี้มั่นใจในการฝึกซ้อมมั่นใจในพี่เลี้ยงมั่นใจในพรรค นะครับคิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ ชนะนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนถามผมว่า พรรคอื่น ก็มีนโยบาย ต่างๆมากมายพรรครวมไทยสร้างชาติมีนโยบายอะไรบ้าง นะครับเช่นบางพรรคบอกว่ากัญชาเสรี บางพรรคบอกว่า ค่าแรงค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท บางพรรคก็บอกว่าสร้างชาติสร้างคนสร้างสร้างเงินนะครับแต่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ จะแก้ปัญหาของพี่น้องทุกอย่างครับ ปัญหาของพี่น้องคือปัญหาของพรรคเราครับเพราะว่าหัวหน้าพรรคเราเป็นนักกฎหมายเป็นมืออาชีพ นะครับซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ถ้าท่านได้เป็นนายกต่อโครงการบัตรคนจน ดูแลคนพิการดูแลคนไข้ติดเตียง คนละครึ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่านโยบายของพรรคเราเป็นนโยบายที่ทำเพื่อประชาชน เอาปัญหาจริงๆของประชาชนเข้ามาแก้ ไม่ต้องเอานโยบายที่ทำไม่ได้ครับถ้าถ้าค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทพวกเราก็ ผู้ประกอบการต่างๆก็อยู่ไม่ได้ต้องไปอยู่ดูไบ ใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมนะครับ หนึ่งต้องเอาความรู้สึกเอาความเจ็บปวดเอาปัญหาของพี่น้องนะครับไปกระทู้ในสภาไปแก้ปัญหาในสภาไปพูดในสภาเพราะฉะนั้น การบ้านที่ทำมาทุกพื้นที่อำเภอหนองจิกโคกโพแม่ลานนะครับผมมีแผนที่จะแก้ปัญหาความยากไร้ความยากจนการศึกษาไว้หมดแล้ว นะครับนี่คือการบ้านของผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าพี่น้อง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสส เอาคนดีเอาคนที่มีความรู้นะครับเอาคนที่ความตั้งใจเข้าไปแก้ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเปิดตัวอย่าง ครั้งแรกในพื้นที่ตรงนี้นะครับและขอขอแก้ปัญหาทุกอย่างของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการศึกษาซึ่งบ้านเราต้องยอมรับว่าการศึกษา มาตรฐานของเราน้อยกว่าจังหวัดอื่นโดยเฉพาะภาคกลางกรุงเทพ เราจะแก้การศึกษาของเราอย่างไรให้สังคมของเราสงบได้อย่างไรพี่น้องพุทธมุสลิมต้องอยู่กันแบบสันติอยู่แบบสงบสุขเราต้องแก้การศึกษา แล้วแก้อาชีพพี่น้องของเราที่เราถ้าผมโดนจับตกสนะครับก็ยังมีความยากจนอีกเยอะ ครับจนเยอะๆจนมากด้วยเราจะแก้ปัญหาอาชีพให้กับพี่น้องอย่างไรนะครับโดยเฉพาะปัญหาที่ส่งร้องเรียนมาเยอะแยะคือปัญหาของที่ดินทำมาหากิน นะครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าถ้าผมเข้าไปแล้ว เรื่องที่ดินทำมาหากินนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ บัตร ไอออนโฉนดให้ได้นะครับนี่คือสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ขอโอกาสพี่น้องนะครับช่วยเปลี่ยนความคิดนะครับเปลี่ยนผู้แทนมาเลือกรวมไทยสร้างชาติทุกทีครับขอบคุณมากครับ